ความในใจเจี๊ยบพิจิตตราโพสต์ถึงหม่อมพวงนาคกับบทบาทที่เปิดมิติใหม่ทางการแสดง จบลงอย่างบริบูรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสร้อยสบันงา ละครอีกเรื่องที่ทำให้แฟนๆตราตรึงในฝีมือทางการแสดงของเจี๊ยบพิจิตตรา ที่ไม่อาจจะรู้เลยว่าจะมาร้ายหรือมาดี เพราะด้วยฝีมือทางการแสดงของสาวเจี๊ยบนั้น เรียกได้ว่าขั้นเทพพร้อมประกอบกับบทหม่อมพวงนาคที่หลากหลายมิติเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่เห็นประจักษ์ทิศทางเดียวกันว่าสาวเจี๊ยบคือคนคุณภาพของวงการบันเทิง ต้องยกนิ้วให้ในเรื่องการแสดงจริงๆจ้า ล่าสุดสาวเจี๊ยบได้โพสต์ความในใจถึงหม่อมพวงนาคพร้อมกับผู้จัดและทีมนักแสดงมาว่า วันนี้จบแล้วค่ะสร้อยสบันงาขอบคุณพี่นกที่ให้เจี๊ยบได้ถ่ายทอดบทหม่อมหลวงพวงนาคนะคะ ตอนที่พี่นกอธิบายบทให้ฟัง รู้เลยว่าเป็นบทที่หลายมิติมาก หลายคนสงสัยว่าหลายครั้งทำไมหม่อมถึงไม่พูดไม่ตอบโต้ คิดอะไรอยู่กันแน่ มาร้ายหรือดี นั่นคือสิ่งที่ยากสำหรับตัวละคร ใครจะมองว่าเราเป็นคนร้ายมันก็เรื่องของเขา เพราะบางครั้งชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องแสดงออก หรืออธิบายให้ใครรู้หรอกว่าเราเป็นคนยังไง ตัวเราเองต่างหากที่รู้ตัวเองดีที่สุด ความงดงามและคุณค่าของตัวเองนั้น ไม่ได้ต้องการให้ใครมาบอกหรือกำหนด เราสามารถกำหนดชีวิตเราเองได้ ขอแค่เราได้เห็นคุณค่าของตัวเราก็พอ ขอบคุณทีมงานทุกท่าน พี่ๆน้องๆนักแสดงทุกคนที่น่ารักและบรรยากาศการทำงานที่สนุกสนานมากๆค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาปรบมือรัวๆให้การแสดงของสาวเจี๊ยบเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ